เรื่องมีอยู่ว่าผมมีฮาร์ดดิสก์ขนาด 4 เทราไบต์ นะฮะ ตัวนี้นะครับ 4 เทราไบต์ แล้วผมมีงานเยอะแยะมากมายอยู่ในฮาร์ดดิสก์นะฮะ แล้วผมต้องการ Save ชื่อไฟล์ต่างๆออกใน Excel ทีนี้เราจะทำยังไง ปกติเราต้อง Copy ปะ Copy ชื่อไฟล์ทีละตัวนะฮะ แต่ทีนี้มันเยอะไง เราต้องทำยังไง ผมก็เลยเขียนสคริปต์นะครับ อันนี้เป็นภาษา Python นะ ผมรันสคริปต์ตัวนี้เพื่อไปอ่านไฟล์ในฮาร์ดดิสก์ลูกนี้นะครับ ขนาด 4 เทราไบต์ ตอนนี้มันกำลังอ่านอยู่ พอเสร็จแล้วมันจะ Save มาเป็นไฟล์ Excel เอาไปทำงานต่อได้ นะครับ ใครอยากได้ตัวนี้ผมอัปเดตขึ้น GitHub ไว้นะครับ ก็ไปเปลี่ยนในโฟลเดอร์ Directory ตัวนี้จากไดรฟ์ C ที่ผมทำอยู่เนี่ย เป็นไดรฟ์อื่นตามที่ท่านต้องการนะครับ อยากได้ไฟล์ที่อยู่ในไดรฟ์ F ไดรฟ์ C ไดรฟ์ D อะไรก็เปลี่ยนไป นะครับ ลองดูอยู่ใน GitHub